ชุมชนสุขภาพปฐมภูมิ เสนอ วิดีโอชุด เยี่ยมเสริมพลังเครือข่าย สู่การขับเคลื่อนการปฏิรูป ระบบสุขภาพปฐมภูมิและชุมชน ตอน ไทยน้ำปาด พลังแห่งการมีส่วนร่วมสร้างสุขภาพดี อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นอำเภอชายแดนท่ามกลางขุนเขาของประเทศไทยที่สร้างสรรค์วิถีสุขภาพดี ด้วยพลังแห่งการมีส่วนร่วมของชุมชน
ประชากรที่นี่เรามีประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับ 37,000 36,000 นะครับ น่าจะคล้ายๆกับจังหวัดอื่นๆ หรืออำเภออื่นๆ ก็คือมีประชากรก็ต้องมีปัญหาสุขภาพนะครับ ซึ่งปัญหาหลักๆของเราก็น่าจะคล้ายกันก็คือเป็น NCD นะครับ NCD เป็นอันดับหนึ่งเรื่องของอัตราป่วยของเบาหวานความดันนะครับ ซึ่งทางอำเภอน้ำปาดเราเนี่ยก็ได้รับรู้แล้วก็มองเห็นปัญหาร่วมกันแล้วว่าน่าจะต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้เพื่ออนาคตข้างหน้าเราจะได้มีผู้ป่วยที่จะต้องมาติดเตียงหรือภาวะไตวายต่างๆเนี่ยจะได้น้อยลงแล้วก็ลดภาระของชุมชน
รุ่น 99 นะครับ รุ่นนี้เนี่ย
แม้ว่าโรคไม่ติดต่อ
จำตัวเลข 9เลย
แนวทางหนึ่งที่น่าสนใจ
เรื้อรัง อย่างเบาหวานและความดัน
สำหรับการได้ยินไม่แน่ใจอาจารย์
จะเป็นปัญหาใหญ่ของชาวน้ำปาด
สำริด
แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจแก้ปัญหาของทุกภาคส่วน
ทุกท่านนะครับ
ทำให้เกิดแนวทางการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
การมาเยือนอำเภอ น้ำปาดของเราเป็นความ ยินดียิ่งนะครับ
ที่ประสบความสำเร็จ
ในส่วนของ
หมู่บ้านเนี่ย
และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ห่างไกลกันใช่ไหมคะก็จะทีมกำหนดจุดสถานที่คัดกรองก่อนนะคะ
การที่จะดูแลและก็ลดปัญหาหลักเหล่านี้มันต้องอาศัยเวลาหนึ่งอาศัยเวลาสองอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกๆภาคส่วน ทุกๆภาคส่วนทุกๆตำบลต้องรับรู้เหมือนกัน ต้องมีความตระหนักแล้วก็มีความมุ่งหวังแล้วก็จะเดินไปข้างหน้าร่วมกันว่าเราจะมาร่วมลดปัญหาเหล่านี้นะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ แน่นอนว่าเราไม่ได้เอาแกนนำหรือว่าบุคคลต้นแบบมาได้ทั้งหมด
คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ
แถวข้างหลังนะครับ
หรือ พชอ.
ก็จะเป็น
เป็นกลไกสำคัญในการรวม
คุณปรีชาโพธิ์ทอง
ในการเกื้อกูลนะครับ
พลังทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ
เมื่อสมัยบรรพบุรุษนะครับก็จะมีการ
เอกชน และประชาชน ภายใต้แนวคิดร่วมของทุกคน
หมายถึงว่าเราสามารถลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นกับคนไข้กลุ่มนี้ถ้าเขาคุมระดับน้ำตาล
คือ ไทยน้ำปาดไม่ทิ้งกัน
เดียวนะโอเคเยี่ยม การสำรวจเก็บข้อมูลเนี่ยของสาธารณสุขเนี่ยเขาทำกันอย่างเป็นระบบมากๆนี่ชื่นชมด้วยหัวใจนะครับทำอย่างเป็นระบบและคืนข้อมูลอย่างเป็นระบบ มันเลยทำให้ convince ทำให้คนแบบอยากจะทำงานร่วมด้วยอ่ะคนหน่วยงานอื่นๆ อยากทำงานร่วมด้วย ผมว่านี่ต้องชื่นชมสาธารณสุขที่ตั้งต้นความเป็นข้อมูลไว้อย่างดี
ตั้งแต่ปี 2563 หลังจากสำรวจพบว่า คนน้ำปาดมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและความดันสูงมากขึ้น จึงเริ่มการทำงานเชิงรุก โดยแบ่งกลุ่มคนเป็น 3 ระดับ
มันก็จะสแตมป์ให้ในชมรมนั้น
คือ กลุ่มผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ ถ้าได้
เมื่อสมัยบรรพบุรุษนะครับ
และกลุ่มปกติ
ก็จะมีการ
ว่านะคะว่าดูแลกันยังไงทำไมมีรสเค็มรส หวานรสอะไรทำยังไงกันเหรอก็ยังไม่มีการอบรมเป็นชิ้นเป็นอันแต่เราอาศัยการพูดคุย ไปบ่อยๆไปชี้แจงให้เห็นถึงคนที่เป็น เบาหวานอยู่เห็นของคนที่เป็นไขมันอยู่ทำไมต้องเป็นอยู่แล้วเขาลดลงแล้วเขาทำยังไงเราก็จดเป็นข้อมูลนะคะไว้แล้วเราก็เข้าไปหาไปเยี่ยมอยู่บ่อยๆ
ของครมเนาะ
มีการส่งเสริมให้คนในชุมชน
มา ดูเรื่องของ NCD
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ
นะครับในเรื่องของ
เช่น การออกกำลังกาย การควบคุมอาหาร โดยเฉพาะการลดอาหารรสเค็ม
พอเหมาะ พอเหมาะตรงที่ว่า
อย่างพชอ.น้ำปาดเรา ที่นี่ เป็นชุมชนที่ ชนบทฮะชนบทหมายความว่าทุกคนให้ใจกัน ทำงานด้วยใจ คุณอาจจะเห็นว่าที่อำเภออื่นจังหวัดอื่น กู้ภัยนี่ต้องมีคนจีนเชื้อสายจีน แต่นี่คนลาวคนท้องถิ่น อยากทำขึ้นมา จน ช่วยกัน ทำกู้ภัยขึ้นมาได้ บริจาคโลงศพบริจาคอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันเป็นวิถีที่เอื้ออาทรกัน ฮะ
และที่สำคัญคือ
ชาวน้ำปาดร่วมใจใฝ่ศีลธรรม
การค้นหาบุคคลต้นแบบ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
อย่างผู้ป่วยติดบ้าน
ให้กับคนอื่นๆ
แล้วก็หมอก็จะพูดอยู่บ่อยๆ เรื่องการกินอาหารรสจัด ค่ะ เพราะว่าอาหารรสจัดจะทำให้เกิดเบาหวานความดันนะคะทีนี้เราก็จะจำใส่ใจอะค่ะ เราก็จะพยายามที่จะไม่กินอาหารรสจัดนะคะ พอเสนอเรามาก็เลยบอกว่า ในหน้าที่ของเราเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว เราก็เลยบอกว่า ให้คนอื่นไปดีกว่าไหม เขาจะได้ภูมิใจแล้วก็ไปพูดแนะนำคนอื่นๆ ให้เขาควบคุมอาหารแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเหมือนเราได้
ที่พยายามที่จะ
นอกจากนี้
บูรณาการ
ยังมีการสนับสนุนให้เกิดครอบครัวต้นแบบ
คุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะการทำ telemed ท่านของเราเป็นท่านกำนันเป็นท่านผู้ใหญ่บ้าน
และชุมชนต้นแบบ เช่น ชุมชนลดเค็ม หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ซึ่งในอำเภอน้ำปาดเรามีบุคคลต้นแบบทั้งหมดในตอนนี้ในปีที่แล้ว 1,300 คนค่ะ ซึ่งจะมาจากทุกหมู่บ้านและทุกตำบลในอำเภอน้ำปาด เรามีการติดตามการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ โดยจะมีอสมหมอคนที่หนึ่งของเราในการติดตามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่บ้าน ในกลุ่มที่ไม่สามารถเข้ากลุ่มที่รพสตได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของหน่วยบริการปฐมภูมิใกล้บ้านใกล้ใจค่ะ
เครือข่ายอสม ผู้นำในชุมชน ถือเป็นบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนงานของที่นี่
ระบบปฐมภูมิอื่นน่าจะขับเคลื่อนด้วยสาธารณสุขเป็นคนขับเคลื่อนหลักค่ะ แต่ที่อำเภอน้ำปาดคนที่ช่วยงานปฐมภูมิได้เยอะที่สุดคือเครือข่ายในชุมชนค่ะ ปฐมภูมิที่นี่เขาจะทำงานร่วมกับท้องถิ่น ซึ่งที่นี่ผู้นำชุมชนเขาจะมีบทบาทเยอะในการดูแลเรื่องสุขภาพปฐมภูมิของคนในพื้นที่ค่ะอาจารย์ แล้วเราก็จะมีอสม ซึ่งอสมที่นี่ค่ะก็เหมือนที่พูดไปเมื่อเช้าก็คือเขาจะมีความเป็นผู้นำแล้วก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชนในหมู่บ้านค่อนข้างสูง หลายคนที่เขาเป็นอสมมาก่อน แล้วก็ไปลงเลือกตั้งเขาก็ได้เป็นผู้นำชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ระบบสุขภาพปฐมภูมิในอำเภอน้ำปาด สะท้อนให้เห็นถึงพลังการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อสร้างสังคมสุขภาวะให้เกิดขึ้น
นะครับก็คือคำว่า UC Care นะครับซึ่ง U ตัวแรกเนี่ยมาจากคำว่า Unity Team ทีมที่น้ำปาดนะครับก็จะเป็นทีมที่ผมคิดว่ามีการทำงานที่เป็นหนึ่งเดียวตั้งแต่ระดับอำเภอ แล้วก็พอมาช่วงบ่ายนะครับ ที่บ้านฝายเนี่ยก็พบนะครับว่าทีมบ้านฝายเนี่ยก็เป็นพชต.ซึ่งจริงๆในส่วนของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเนี่ยเรามีภาพแค่อำเภอ แต่ที่น้ำปาดเนี่ยสามารถต่อยอดจนสามารถทำให้พื้นที่ที่บ้านฝายเนี่ยมีพชต.ขึ้นมาได้
ด้วยความร่วมมืออันเป็นหนึ่งเดียวของทุกภาคส่วน อำเภอน้ำปาดจึงได้สร้างระบบสุขภาพปฐมภูมิที่สอดคล้องกับบริบทและวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้เกิดขึ้นได้จริง
เคยเลี้ยงป่า อุตรดิตถ์เวลาผ่านไป ชาวบ้านลึง ยังกันชา มนพระต้นไม้ ย้อนเหนื่อยเป็นคืน ชีวิตเย็น